สองแสบเล่าเรื่อง ก่อนจะรับฟังนิทานก่อนนอนคืนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องสองแสบจอมป่วน เหมียวจอมซ่า ชาแนลด้วยนะคะ สำหรับคืนนี้ ขอเสนอเรื่อง สิงโตโลภมาก นานมาแล้ว มีสิงโตตัวหนึ่ง นอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เมื่อเวลาเย็น มันตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกหิวมากๆ มันจึงเดินเข้าไปในป่าใกล้ๆ ที่มันอาศัยอยู่ มันมองไปรอบๆป่า เพื่อหาอาหาร ด้วยความที่มันหิวมาก มันจึงมองหาเหยื่อทุกชนิด แล้วทันใดนั้น มันก็เหลือบไปเห็น กระต่ายป่า วิ่งอยู่ไม่ห่าง สิงโตจึงวิ่งไล่เจ้ากระต่ายป่า ในที่สุด มันก็จับเจ้ากระต่ายป่าได้ มันคิดในใจว่า ในที่สุด ข้าก็ได้กินเจ้าเป็นอาหาร ขณะที่มันจะกินเจ้ากระต่ายป่า สิงโตก็เหลือบไปเห็นกวาง ตัวหนึ่งวิ่งผ่านไป ด้วยความโลภของสิงโต มันคิดว่า มันน่าจะจับกวาง ซึ่งตัวใหญ่กว่ามากินแทนเจ้ากระต่ายป่า มันจึงปล่อยกระต่ายป่าไป แล้ววิ่งไล่กวางตัวนั้นแทน กวางตกใจมาก ก็วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต ในที่สุด กวางก็รอดพ้นจากสิงโต สิงโตนั้นวิ่งตามกวางจนเหนื่อยหอบ แต่สุดท้ายก็จับกวางมาเป็นอาหารไม่ได้ มันโมโหตัวเองมากๆ แล้วมันคิดได้ว่ามันจับกระต่ายป่าไว้ มันจึงรีบกลับไปที่เดิม เพื่อหวังจะได้กินเจ้ากระต่ายป่านั่นเอง แต่เจ้าสิงโตมันคิดผิดไปแล้ว เพราะกระต่ายตัวนั้นได้หนีไปเสียแล้ว สิงโตเสียใจมากๆ เป็นเพราะความโลภของมันและความโง่เขลาของสิงโตนั่นเอง ทำให้มันไม่มีอะไรกินแม้แต่กระต่ายป่า นิทานเรื่องนี้ ทำให้เรารู้ว่าความโลภมาก ลาภก็จะหาย เพราะความโลภจึงฉวยโอกาสเอาเปรียบผู้อื่น โดยไม่มีความยั้งคิดอะไร เมื่อเกิดความโลภจนไม่มีความยั้งคิด ความเสียหายก็จะเกิดขึ้นตามมา จนสุดท้ายแล้วก็ไม่เหลืออะไรเลย ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องสองแสบจอมป่วน เหมียวจอมซ่า Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิป เป็นกำลังใจให้ช่องสองแสบจอมป่วน เหมียวจอมซ่า Channel ขอขอบพระคุณทุกการรับชม สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์ค่ะ